สวัสดีจ้า มื้อนี้ก็สิพามาชมต้นสับปะรดสีเด้อจ้าเด้อ สับปะรดสีจ้า เป็นอีกไม้ประเภทหนึ่งเนาะจ้าเนาะ ที่ยายดามักจ้า เพราะว่าหยังว่าติ การดูแลที่แสนจะเรียบง่ายจ้า บ่ต้องหดน้ำดูเขาก็บ่ตายเด้อจ้า ต้นนี้เอามาจากห้องเก่าเด้อจ้าเด้อ ถิ่มไว้หั่นเป็นเดือนสองเดือนแล้วจ้า โดยที่บ่เคยได้ดูแลเด้อจ้า นี่เพิ่งจะเอามาได้มื้อสองมื้อจ้า เห็นบ่ เขายังแบบสียังสดสวยอยู่เลยจ้า ต้นนี้เป็นไม้ชอบแดดเด้อจ้าเด้อ ถ้าเขาโดนแดดหลายๆ เนาะค่ะเนาะ สีจะสวยกว่านี้จ้า ถ้ามื้อใดเขาเปลี่ยนสีเนาะจ้าเนาะ เดี๋ยวสิลงคลิปให้ดูอีกรอบหนึ่งเด้อจ้าเด้อ การขยายพันธุ์เนาะจ้าเนาะ การขยายพันธุ์เขาจ้า นี่ เขาสิมีหน่อออกมาจั่งซี้เด้อจ้า เวลาเราจะขยายพันธุ์เนาะ อย่างตรงนี้เนาะจ้าเนาะ ก็สามารถขยายพันธุ์ได้แล้วจ้า โดยการตัดเด้อจ้าเด้อ ตัดตรงนี้จ้า คันเขาใหญ่กว่านี้มันจะตัดยากเด้อจ้า เคยแล้วจ้า แบบ อู้ ตัดยากคัก ลำบากคักจ้า คันเขายังลำน้อยๆ อยู่จั่งซี้นี่ ฟ้าวตัดไปเลยจ้า ตัดไปแล้วเนาะจ้าเนาะ อย่าฟ้าวลงปลูกเด้อจ้าเด้อ ตั้งถิ่มไว้เป็นอาทิตย์ก่อนเด้อจ้า โดยที่เอาน้ำใส่ตรงกลางเด้อจ้า น้ำหยอดตรงกลางเขาจ้า อย่าให้ขาดเด้อจ้า น้ำนี่อย่าขาดจ้า ถิ่มไว้เป็นอาทิตย์ก็บ่ตายจ้า ขอแค่น้ำตรงกลางเนาะจ้า ตรงกลางช่อ กลางต้นเขาบ่ขาดจ้า บ่แห้ง เขาก็บ่ตายจ้า จ้า ส่วนต้นนี้เนาะ มีหน่อแล้วจ้า มีหน่อแล้วจ้า แต่กี้ต้นนี้ซื้อมาก็ราคาเอาเรื่องอยู่เด้อจ้า ราคาเอาเรื่องอยู่ เอาเรื่องแม่น้องต้นข้าวนี่ 100 ขึ้นไปนี่ก็ถือว่าแพงแล้วเด้อจ้า <laughs> เพราะว่าบ่มีรายได้เนาะจ้าเนาะ เป็นแม่บ้านธรรมดาจ้า ซื้อมาหน่อส่ำนี้ล่ะจ้า บ่แม่นหน่อใหญ่เด้อ ซื้อมาหน่อส่ำนี้ล่ะ ซื้อมาหน่อส่ำนี้ล่ะ ก็หลักร้อยแล้วจ้า จำบ่ได้ว่าเท่าใดเนาะ ส่วนการขนส่งก็สิแพงจักหน่อยจ้า เพราะว่าต้นเขาใหญ่เนาะจ้าเนาะ ต้นเขาใหญ่จ้า การปลูกบ่ได้ใช้ดินเด้อจ้า ใช้แต่กาบมะพร้าวสับจ้า ใช้เฉพาะกาบมะพร้าวสับเด้อจ้าเด้อ ก่อนสิเอามาปลูกก็เอาไปแช่ก่อนเด้อจ้า แช่กาบมะพร้าวสับไว้นะจ๊ะ สักประมาณ 1 ถึง 3 คืนจ้า ขั้นต่ำ 3 คืนเด้อจ้า แช่ไว้ เห็นบ่ ลายเขางามบ่จ้า ลายสวยจ้า สวยอีหลี สำหรับคนที่มักต้นไม้ จะมองยังไงก็สวยไปหมดเด้อจ้าเด้อ ส่วน <laughs> สำหรับคนบ่ชอบต้นไม้ก็ผ่านเด้อจ้า ส่วนยายดาเป็นคนมักต้นไม้จ้า จ้า ลูกแม่อยู่นี่จ้า ยายดาเป็นคนฮักต้นไม้เด้อจ้าเด้อ จ้า อยู่นี่ อยู่นี่ ว้าย ลูกข่อยก็เลย <laughs> ฮ้องอยู่หั่นละว่าแม่นแม่ลูกอ่อน โอ้ยจ้า เบิ่งจ้า กว่าสิงามขนาดนี้เด้อจ้าเด้อ ผ่านการบ่ได้ดูแลเนาะจ้าเนาะ เขาจะมีใบมะพร้าว เอ้ย ใบอันไผ่เนาะจ้าเนาะ เต็มเลยจ้า เต็มนำซอกจั่งซี้ แล้วการเอาออกก็ลำบากเนาะจ้าเนาะ เพราะว่าใบเขาจะมีหนาม สังเกตเนาะจ้า ใบเขาจะมีหนาม เห็นบ่ คมคักเด้อจ้า อย่าสิได้เกี่ยวเด้อ <laughs> คันๆ แสบๆ จ้า คันๆ แสบๆ จ้า มื้อนี้ก็ขอให้ชมเพียงเท่านี้เนาะจ้าเนาะ เดี๋ยวรอบหน้าสิเอามาให้ชมใหม่จ้า ตระกูลสับปะรดสีเด้อจ้าเด้อ มักแหมจ้า มักต้นไม้ มักต้นไม้ มักพืชเศรษฐกิจแหมจ้า หนึ่งละ นอกจากปลูกสวยงามแล้วเนาะจ้าเนาะ มันสามารถทำราคาให้เราได้เนาะจ้าเนาะ ทำราคาให้เราได้ ถึงตอนนี้เนาะจ้าเนาะ การตลาดต้นไม้เนาะจ้า ราคามันจะแบบบ่บูมเหมือนแต่ก่อนเนาะจ้าเนาะ แต่ว่าก็ยังแบบ ก็ยังมักอะ ยังอยากปลูก ยังเอาไว้ดูแล ยังอยากดูแล ความสุขแหมจ้า สาเหตุที่ได้เอาต้นสับปะรดสีกลับมาเด้อจ้าเด้อ จำได้บ่ ยายดาไปเที่ยวชุมพรเนาะจ้าเนาะ ชุมพรภาคใต้นี่ เพิ่นสิมักปลูกกันคักจ้า สับปะรดสี แล้วจะบอกเลยเด้อว่า สับปะรดสีปลูกภาคใต้สีสวยอีหลีจ้า อาจจะเป็นเพราะว่าร้อนแดดแล้วก็ชื้นเนาะ อาจจะเป็นร้อนชื้นเนาะจ้าเนาะ สีจะเป็นแบบ บอกบ่ถูกอะ ก็เลยนึกถึงสับปะรดสีของเจ้าของ อย่าว่าเด้อ ยายดาลงทุนมาก็เกือบหมื่นอยู่เด้อ ต้นสับปะรดสีเนี่ย ลงทุนซื้อมาปลูกเลยจ้ะ ค่อยๆ ทยอยซื้อเนาะจ้ะเนาะ ซื้อต้นละ 200 300 เก็บไว้ เก็บไปเก็บมา นับๆ มึง รวมหนึ่งก็เป็นสวนเด้อจ้ะ นี่ล่ะสาเหตุจากของการแบบที่มักปลูกพืชเศรษฐกิจเนาะ เป็นไม้ดอกไม้ประดับ แล้วก็สามารถทำเงินให้เราด้วย นี่ล่ะ ก็เลยเป็นความสุขอีกอย่างหนึ่งนะจ๊ะ ได้ชมความสวยงามจ้ะ แล้วก็ได้เงินพร้อม <laughs> น้อย งามจ้ะ งามหน่อ สะออนหน่อจ้ะ สะออนหน่ออีหลี ผู้ใดสนใจหน่อกะทักมาได้เด้อจ้ะ ทักยายดามาได้ ราคาก็อาจจะบ่แพงเนาะ ราคาก็อาจจะไม่แพง ผู้ใดสนใจก็ทักมาเด้อจ้าเด้อ <laughs> ขายของไปในโตจ้ะ ลงคลิปพร้อมขายของไปในโตจ้ะ อุ้ย สวย ข้อยมักอีหลี มักคักมักแน่ เอา เจ้าว่าต้นมันมีสง่าบ่ คันมันไปตั้งอยู่แบบหน้าบ้านเนาะจ้ะเนาะ มันบอกบ่ถูกแหมจ้ะ มันงามอีหลี ก็เลยมาเล่าสู่ฟังเพียงส่ำนี้ล่ะจ้า สวัสดีจ้า